แสงสุดท้ายแห่งดวงตะวัน กำลังจะลับขอบฟ้า อินทิรารอทุกคนอยู่ที่หน้าถ้ำไร้วี่แววของพานุวัตร และมัสวิน เธอรอยังคนมีหวัง แต่สุดท้าย เธอ ก็สิ้นหวัง อินทิรา
ชมบรรยากาศหลังจบการแสดงกันนะครับ
เจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินเสียงข้าหรือไม่
เจ้าค่ะ
ข้าเคยได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า หากแม้ข้าให้โอกาสเจ้า ไปตามรักคืนใจเจ้ามา เจ้าต้องทำให้สำเร็จ แต่เมื่อเจ้าทำไม่ได้ สิ่งที่เจ้าจะได้รับ นั่นก็คือโทษทัณฑ์ ใช่หรือไม่
เจ้าค่ะ
ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจำต้องไปอยู่กับข้า ข้า ขอสาปเจ้า จงกลายเป็นหินศิลา อยู่กับข้า ไปชั่วกับ ชั่วกัน
อาบน้ำตานองหน้าสาวเจ้าอินทิรา เขาจะทำเช่นไรติดตามชมครับ
อินทิรา ไร้คนปลอบประโลมอยู่แนบข้าง เหลือเพียงสายลมบางๆที่พัดมาปลอบใจ
รักมีกรรม ทำสะดุด เมื่อมาถึง จุด วิกฤต เหมือนเวรกรรม ตามติด ทำให้ ชีวิต ไร้ค่า มาก่อนเรือนร่างสดสวย ก็พลอไปด้วย ยศศักดิ์
รอชมบรรยากาศหลังจบการแสดงกันนะครับเดี๋ยวน้องจะลงมาดูรถบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ
เดียวนี้ เป็นอัป
เดี๋ยวประโยชน์จะไปถ่ายอินเสิร์ตเพิ่มแล้วก็ทำคลิปเต็มๆเป็นลงให้ชมตอนเช้านะครับ
ลักษณ์ ไม่มี ใครอยากพบหน้า โอ้ช่วยด้วย
ไม่ว่าใคร ก็ช่วยเจ้าไม่ได้
ทั้งสองตา สองหู เจ็บปวดทุกรูขุมขน เริ่มจะกลับกลายไม่ใช่ คน เจ็บปวดเสียจน เจียนบ้า เส้นผมเริ่มเกลียว ขมวดมันมี เส้นกลวด ทดแทนร่างกายก็แกร่ง แข็งเป็นแกนทั้งสองแขน สองขา ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
เมื่อเดินทางผิด ชีวิตพัง ร่างก็ แข็งดัง ศิลา ช่วยด้วย
และแล้ว อินทิรา ก็กลับกลาย เป็นหินศิลาอยู่หน้าถ้ำครับ
อินทิราพี่มาแล้ว
จะมาช่วยกันเลยอินทิรา
หันเข้าไปแล้ว
อินทิรา
ไม่นะ ไม่
ใครว่าผู้ชาย ร้องไห้ไม่เป็น
อินทิรา
อิชิราพี่ขอโทษ พี่ทำไม่สำเร็จ แต่หากแม้พี่มีเวลาแค่เสี้ยววินาที พี่ต้องมาช่วยน้องพี่ได้ เพียงแค่เสี้ยววินาที ท่านให้เขาไม่ได้หรือ เพราะการที่กูมาไม่ทัน เป็นเพราะไอ้ชัยวัฒน์บุตรมัคควานมาขวางทางกูไว้ เมื่อมึงทำให้กูมาช่วยน้องกูไม่ทัน มึงก็ควรตายตามน้องกูไป เจ้าไปกับพี่ เราจะไปฆ่ามันด้วยกัน สำหรับไอ้ดอกกุหลาบดำดอกนี้ มันไม่มีความหมายแล้ว
อินทิรา ถึงภาพตรงหน้ามันจะสายเกินแก้ แต่ข้ามัสวินจะไม่สิ้นด้วยความหวัง ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย กุหลาบดำดอกนี้ ต้องเป็นของเธอเพียงผู้เดียว วิงวอนต่อฟ้า ขอเทวดาองค์ใดก็ได้ จงช่วยใจความรักของเราทั้งสองคน ขอให้ความรักของเราทั้งสองคน เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ด้วยเธอ อินทิรา ฉันจะช่วยเธอให้ได้
วิงวอนต่อเทวา หวังจะช่วยอินทิราให้ได้
ฟ้าตะวัน เกิดอะไรขึ้นอินทิรา
และปาฏิหาริย์ก็มีจริง
อินทิรา อินทิรา อินทิรา
โอ๊ย
อินทิรา อินทิราเจ้ากลับมาแล้วอินทิรา เจ้าหายแล้วจริงๆด้วยอินทิรา
หายแล้ว
เจ้าไม่ได้กลายเป็นหินแล้วอินทิราเจ้ากลับมาหาข้าแล้วอินทิรา
ถูกต้อง
เจ้ากลับมาแล้วเจ้าหายแล้วมาช่วยเจ้าได้ด้วยอินทิรา
เดี๋ยวจะตายเพราะตรงนี้นั่นแหละ
ข้าขอโทษข้าดีใจ
เจ็บปะ
เจ้าหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วแต่ว่ามดกัด
เจ้าไม่ได้กลายเป็นหินแล้ว เจ้ากลับมาเป็นคนปกติแล้วใช่ไหม
ไม่รู้มันปกติไหม ไม่รู้ว่ะ
ปกติอยู่แล้วนะ แต่ว่า ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในสภาพแบบไหน ข้าจะดูแลเจ้าไม่ยอมให้ใคร มาทำลายเจ้าได้อีกนะอินทิรา ข้าสัญญา
หมด
ขอกราบแฟนๆที่ เคารพก่อนกลับช่วย ปลบมือที ขอบคุณพี่น้อง คืนนี้ เป็นสุนทรี อ่อนหวาน กราบยายา ลามวลญาติไว้มีโอกาสพบกัน
หมดเวลาทำการแสดงแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เลิกแล้วจ้า
แฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดี คิดถึงก็รีบโทรหา แฟนจ๋าแฟนจ๋าก่อนลาคืนนี้
ลาลาลา
ญาติมิตรผู้ที่ทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไปรักนี้
ลาลาลา
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์
โปรดคิดถึงกันบ้านบารมีแฟนจ๋าก็ลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าก็ลาไปก่อนจะขอไว้พรให้นอนฝันดี
ขอได้รับขอบคุณนี้ครับจากแฟนคลับ FC ที่ติดตามมาจากทุกสถานที่ค่ำคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาทีมงานบ้านบารมีต้องลาแล้วจ้า
ลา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 รูปฟ้าขอลา ลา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 กฤษณาขอลา
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากทางคณะเจ้าภาพผู้จัดหาค่ำคืนนี้ยังมีความดีอยู่บ้างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับสำหรับค่ำคืนนี้ทีมงานบ้านบารมีเสนอคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ชาวนครสวรรค์พบกันอีกทีวันที่ 16 ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ยิ้มมัน วันนี้โจ๊ะเมินหนูอ่ะดูดิ โจ๊ะไม่สนใจหนู ดูดิโจ๊ะอ่ะเรียกโจ๊ะแล้วโจ๊ะเมิน ลมเย็นๆว่ะ
เออนี่ของเราถึงแล้วบังน็อต จริงมันไม่ใช่อันนี้นะมันเป็นชื่อ เราถึงแล้วบังล็อตอยุธยา มันแปลกๆไม่เหมือนเขา คนสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายรูปบัตรใจก่อน
เรียกน้องกันดิเดี๋ยว
หวานหวาน
หวาน ถ่ายรูปก่อน
ว่าแล้วต้องมาวันเนี้ยตาคีต้องมา แซงหวานไม่ถูก
มันเด็ดต้องถือของนั่นแหละ
ทีนี้ไม่ได้จับนี้ไม่ต้องใส่นานแล้ว
นี่ดูหน้าซะก่อน
มาคนเดียวสิ หนูอยู่ตรงไหนอะลูก อ๋อโอเคนี่เอง นี่ วัดไหนแน่ สรุปแล้วอะ วัดไหน เขาบอกมันมีสองวัด มันมีตรงไอ้ตรง อะไรวะ ไม่ใช่ไงเขาบอกหนองใหญ่
โอ้โห นี่นะ นึกว่าออกไปฉากหนึ่งออกมาชุดเดิมเปลี่ยนไวจังวะเพราะตอนนั้นมันนิ่งๆถ่ายอยู่ถ่ายได้สองรูปสามรูปตอนนั่งกับตอนยืนหน่อย แล้วก็เดินไปแล้วจังหวะจกนมแล้วออก ไอ้กองพอดีถ่ายเบอร์ ก็ถ่ายอยู่
แต่ว่า
ไอ้ต่ออยู่เรื่องของบอล
ไอ้ ตรงแยกหางน้ำสาคร
ใช่
เอออันนั้นน่ะใช่อันนั้นน่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่นี่เขาบอกวัดหนองใหญ่
นะ ตัวนี้เนี่ยพอได้ เพราะว่าไม่คิดว่าจะใส่ชุดใหม่ออกมาไอ้เราก็รอพอชุดใหม่ออกมาปุ๊บ
ไม่ใช่อะดิแม่
ฉากนี้มันเดินเร็วอ่ะพอถ่ายฉากนึง พอเข้าไปฉากนึงแล้วเปลี่ยนมามันเป็นชุดนี้มันก็เลยแบบว่า
คนนั้นเขาบอกมันมีสองวัด
เลยแต่ชุดมันหวาน ชุดแรกมันต้องชุดโกงมันหายไหมล่ะ
ก็ไปผิดวัด
เรียนตรง ที่ไปตัง ไม่มีเวลาด้วย ของพี่โยไปอยู่ตรง พี่โยอยู่ตัวเมืองไงอยู่ตรงข้างทางรถไฟเคยไปนอนอยู่ ก็ราคาปกติ500เพิ่ม100 200อะไรเงี้ยเอาเร็วแต่ว่าเตียงนอนมันดีนะ โอ้
ที่อยู่ในเมืองไงสำเนียงจะไม่เข้า
น้องใหญ่ต้องไปหายกับน้องใหญ่ตรงไหนของบ้าน 20มาเลยแม่เห็นลูกสาวไปโพสต์อยู่ ลูกสาวไปตามหาแม่อยู่ลูกผมเห็นแล้ว ทุกคนมีคนมาตามหาแม่แล้วนะตอนเนี้ยมาตามหาในช่องผมแล้ว แล้วแม่หาย
เขาติดตามแล้วเขาบอกว่าไอ้เพชรแม่หายก็จะได้รู้แล้ว
ใช่ เมื่อเย็นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นน่ะแม่เขา
เจอไหม
ฮะ
เจอไหม
น่าจะนี่แหละพี่เพราะมันเป็นของบางรัฐอยุธยาตอนนั้นที่เราไปเล่นที่อ่างทองเก้าอี้เนี่ย
วันที่สองที่จะได้ไปกินร้านอาหารเราไหมเนี่ย
ใช่เก้าอี้เนี่ยไปสลับที่อ่างทองมาแล้วสีแดงตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยววันที่สองไปป่ะลูก
โอ้น่าจะมาแม่
เล็กไปไหนมาห้องน้ำเหรอ
นครสวรรค์มาไม่ค่อยลำบากแต่ถ้าเป็นพิจิตรอ่ะโหลำบากหน่อยไกล
ใช่พิจิตรแม่ก็ยังแม่ยังสองจิตสองใจพิจิตรเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวผมเสียบไฟแป๊บนึงนะ
เพราะว่ามันเป็นเล่นเล่นที่บ้านอ่ะบ้านใครก็ไม่รู้
ครับเล่นวัดดีอยู่แล้ว <laughs> แล้วแต่เจ้าภาพต้องเขาว่าไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอ๋อไฟมาแล้วทุกทีผมจะติดไฟก่อนเดี๋ยวว่าน้องจะมาดูรถอีกรอบหนึ่งนะผมว่าจะขึ้นไป
ไม่วันที่สอง วันที่สอง วันที่สองจะเชิญไปกินข้าวที่ร้าน
ได้แม่บ้านแม่ตรงไหน
โอ้แม่อยู่ในเมือง
เอาแม่ทักมาในแชทเลยนะแล้วบอกผมมาเลยแต่ผมแวะไปกินก่อนเลย กินให้แม่ไล่ออกจากร้านเลย
ได้
<laughs> ทุกคนแม่เขาอยู่ตัวเมืองเนาะตัวเมืองคอนหวัน
แม่อยู่ในเมืองอยู่ตรง
ตัวเมือง
ร้านละมุนนะลูก
อ๋อ เดี๋ยวเผื่อน้องเขาจะลงมาดูรถเดี๋ยวพี่โยจะไปอินเสิร์ตหรือทำสัมภาษณ์หน่อยนะทุกคนเพิ่มเติมนะ
เดินก็รู้ละ
ก็จะได้บ้านต่างๆจะได้ไปแชร์หรือว่าเอานี่พี่โยเปิดไฟก่อน ไฟบนหัวกล้องพี่โยนะ ครึ่งหนึ่งพอเดี๋ยวกลับก่อนนะจะไม่ได้ถ่ายต่อๆละ นะไลฟ์ต่อๆคนก็ห้ามก็ไม่ฟังนะมันดูดง่ายแล้วมันแนวตรงพอดีอะ เบื่อมากเลย แล้วผมตั้งกล้องถ่ายด้วยผมเอาเสียงมาใช้ไม่ได้เสียงมันเสียงเดียวกัน นะครับก็ไม่ฟังกันก็เนี่ยดูบ้านนี้ไปก่อน ครับหรือไม่ก็ดูไกลๆไปก่อนเลยเงี้ย นะครับ ดูเก็บของรวมบางส่วนก่อนนะโอเค โอ้ไฟเขาเปิดปิดๆอ่ะ ถ้าเขาเปิดไฟพี่ก็ไม่ต้องเปิด เดี๋ยวน้องจะลงมาดูรถอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เจ้าของรถกับทีมงานเขายังรออยู่ก็คือมันจะมีบางจุดน้องตะกี้เวลามันน้อยไงช่วงเย็นอ่ะ น้องก็มาดูแล้วก็เขาเรียกอะไรมา blocking ว่าอะไรเอาเพิ่มอะไรไม่เอาเพิ่มนะอันนี้พูดคุยเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อตอนเย็นอ่ะมัน เดี๋ยวขึ้นมาต่อๆก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ เดี๋ยวว่าไว้ไกลๆหน่อยแล้วกัน แต่ในรถผมจะไม่ได้ถือเข้าไปนะ พอดีเมื่อเย็นเราพูดคุยกันแล้วมันไม่ได้ชัดเนาะเพราะเสียงในปี่พาทย์มันดังนะครับ จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าบ้านรถบ้านเนี่ย มันจะเป็นโปรเจกต์ของวันงานที่23นั่นแหละครับแล้วก็ รายได้ก็จะไปจัดซื้อรถบ้านให้น้องนะครับ แต่เนื่องด้วยตอนนี้เขาวางมัดจำไปแล้วประมาณ200ใบเทาเนาะ แล้วก็แต่รถบ้านยังไม่ประกอบรถพวกนี้ต้องทำตามคิวนะครับใช้เวลานาน ตอนนี้มันเดือนสิงหาอยู่งานไม่เยอะกันยายังไม่เยอะก็คือจะเริ่มประกอบหลังจากวันที่23สิงหาหลังจากงานไปแล้วนะครับเริ่มประกอบก็น่าจะใช้ได้ใช้ทันช่วง เรียกอะไรนะช่วงเดือนตุลาที่งานเยอะนะครับจะได้ทันเพราะว่าช่วงนั้นตุลาพฤศจิกามีงานทุกวันนะครับมีงานแทบไม่ได้หยุดเลยน้องก็ได้ใช้ช่วงนั้นเนาะ น้องก็ได้ใช้ช่วงนั้นนะครับ น้องก็ได้ใช้ช่วงนั้นแหละ ก็ทันพอดีก็ฝากทุกคนไปดูกลุ่มปิดด้วยผมลงรูปตอนน้อง ก็แบบดูรถนะดูภายในรถไปแล้วนะบางส่วนแต่ว่ายังไม่ได้ลงรูปภายในเต็มๆกับลงคลิปที่ผมไปถ่ายภายในเต็มๆนี่คือขออนุญาต เจ้าของรถเขาแล้วนะขึ้นไปถ่ายนะ แล้วก็ ทางบ้านนุ่นเนตรทับหน้าเขาก็ <laughs> อยากให้เราไปถ่ายเพราะว่า จะได้เอาไปกระจายเนาะพี่โยถ่ายรูปก็ ดมุนต่างๆทุกคนจะได้ไปกระจายช่วยนะไปแชร์ช่วย แต่ว่าเบื้องต้นก็ลงรูปที่พี่นุ่นเขาขึ้นไปดูก่อนนะว่าเขามีความสุขเขาชอบไหมก็สีหน้าเขายิ้มแย้มอะไรเงี้ย นะครับก็ เอารูปนั้นไปก่อนเพราะว่ามันมีช่วงการแสดงด้วยเนาะมันเข้าไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็รูปล่าสุดไปดูนะดำดงจุ๊บมัสวินนะฮะคุกเข่าจุ๊บ <laughs> ผมว่ารอบแรกอ่ะเขาเล่นแล้วเติ้ลอ่ะโดนถีบอ่ะรอบหลังพี่นุมามันต้องพลิกแน่นอนแล้วไปย่อรอหน้าเวทีนะโชคดีมาก ติดตั้งแต่จังหวะก่อนแล้วก็จังหวะจุ๊บได้2รูปไม่ภาพไม่เบลอนะเพราะเราถ่าย portrait สิ่งที่กลัวมากคือถ่าย portrait แล้วภาพมันเคลื่อนไหวเร็วแล้วมันจะเบลอ นะครับ คุณอะไรนะคุณถามว่าพรุ่งนี้พี่โยไปไหมไปจ้าพรุ่งนี้ก็จะไปนอนคืนนี้จะไปนอนที่สระบุรีเลยนะครับ ไปนอนรอที่ตัวเมืองสระบุรีเลยที่ที่เคยนอนอยู่นะ มันจะมีตรงข้างทางรถไฟตรงอำเภอตรงเมืองสระบุรีเลยครับ น่าจะไม่ห่างจากงานเพราะงานมันเมืองสระบุรีเหมือนกันเดี๋ยวจับ GPS อีกทีว่าห่างกันไหมแต่น่าจะไม่ห่าง ถ้าห่างก็ไม่เกิน 10-15 กิโลอะไรเงี้ย นะเพราะว่าที่ไหนเรานอนดีแล้วก็นอนสบายเจ้าของไม่เรื่องเยอะก็จะนอนที่นั่นแหละนะบางที่แพงเตียงแข็งโป๊กอะไรเงี้ยนอนไม่หลับนะทุกคน แต่นี่ออกก่อนเพราะว่าน้ำท่อมันแตกมา ท่อห้องน้ำแตก นะครับ เดี๋ยวจะลงรูปเดี๋ยวเสร็จจากอันเนี้ย ถ้าถ่ายรีวิวเสร็จแล้วอ่ะตอนเช้าเนี่ยผมตั้งเวลารูปของช่วงก่อนการแสดง6 โมง 7 โมง ลงตั้งไว้แล้ว7รายชั่วโมง คลิปแรกก็จะเป็นคลิปล้อหมุนก่อนประมาณตี 4 ตี 5เนี่ยครับ น่าจะถึงผมน่าจะถึงนู่นแล้ว แล้วก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปรีวิวรถเลยนะครับทุกคนจะได้ไปแชร์กันช่วยงานน้องกันนะครับว่า งานนี้จำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะได้สัมภาษณ์นะได้สัมภาษณ์น้องด้วยว่า ให้ทุกคนเห็นโปรเจกต์ด้วย ชอบรถมันมีค้ำล่างเลยนะค้ำล่างมันขานี่นะขาเลยนะ ขาม้าขากวางกันลงมาเนี่ยข้างล่างเดี๋ยวผมไปถ่าย insert อีกทีนึงนะครับข้างล่างมันจะมีค้ำด้วยกันโยกนะแต่ว่าตอนแรกเขาไม่ได้นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย insert อีกทีนึงกล้องก็ต้องมี2ตัวเดี๋ยวเอากล้องไปถ่าย insert นะครับ ชมรมไหว้ครูนครสวรรค์ก็ไปมันไม่ใช่เท้าช้างดิทุกคนมันเท้าเล็ก <laughs> มันเป็นเท้าเหมือนขาหลังกวางอ่ะทุกคนมันเป็นเหมือนขาหลังกวางขาหลังม้าน่ะมันเป็นมันลักษณะเวลาที่มันยืดลงมาเป็นอย่างนี้เป็นตัว เป็นตัวคล้ายๆตัว L อ่ะคล้ายๆโลโก้เล็กซัสอ่ะมันจะไม่ใช่แบบเป็นตัว L ทันทีอ่ะนะถ้าขาช้างมันต้องใหญ่ <laughs> แต่เขาเรียกอะไรไม่รู้เรียกค้ำยันอ่ะนะ ชมรมไหว้ครูนครสวรรค์น่าจะมานะครับถ้ามันโปรแกรมไม่โดดนะครับผมยังไม่เห็นโปรแกรมเดือนหน้าผมจำไม่ได้ว่า วันที่1มีที่ไหนวันที่2มีที่ชมรมไหว้ครูแล้ววันที่3มีที่ไหนถ้ามันไม่โดดแบบโคราชสลับกันเนี่ยก็ จะได้ไปนะครับ ยานางวันนี้น่าจะไม่ได้มานะมาไกลอะนครสวรรค์ นะครับ ไม่เห็นนะเพราะในรถก็ปิดไฟอยู่ นะครับแต่เนี่ยถ้ามีรถบ้านนะโหยานางนอนหลับสบาย ขึ้นไปรอนอนหลับสบายนะที่นนก็จะที่เท่าที่คุยไว้แต่ตั้งแต่นานแล้วคือเขาจะไม่เอาพวกไมโครเวฟไม่เอาอะไรมาอุ่นกับข้าวเลยเอาออกนะให้พื้นที่มันว่างแล้วก็ใส่อย่างอื่น นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแต่งตัวเนี่ยอาจจะเป็นราวแขวนผ้าไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาเพราะมันนอนตรงหัวได้นะมันนอนตรงท้ายได้ นะครับให้ดูไกลๆหน่อยวันฟ้าวันแดงนะครับ ผมไปถ่ายใกล้คนก็ชอบดูดอ่ะเบื่อ นะมันยืดออกมานะครับ ให้ดูนิดนึง มันยืดออกมาแล้วก็ซ้ายฝาอีกนะครับ ยืดออกมาแล้วก็ซ้ายฝาอีกมันก็จะ กว้างมากนะครับกว้างมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอินเสิร์ตอีกทีนึงนะครับรอน้องลงมาก่อนขออนุญาตน้องก่อน โอ้ยแต่ว่าภายในผมไปเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วนะใช้กล้อง pocket ถ่ายมันจะเป็นมุมวายแล้วก็กล้องนี้ก็เป็นมุมวายไปถ่ายมาแล้วนะครับ เราไปเก็บละเอียดเลยเข้าไปในห้องน้ำละเอียดหมดเลยคือมันเนื่องจากว่ามันเป็นรถ demo นะ รถตัวอย่างนะก็คือผมเข้าได้แต่ถ้ามันเป็นรถของน้องแล้วผมจะขออนุญาตจะไม่อยากจะขึ้นนะถ้าจะขึ้นก็อาจจะให้ทีมงานผมเข้าไปถ่ายอะไรเงี้ยต้องขออนุญาตน้องก่อน นะครับถ้าในวันที่น้องใช้งานแล้วคงไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับมันจะเป็นส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยอยากเข้าไปเจาะนะ รถบ้านอันนี้ยังไม่ใช่รถจริงนะครับทุกคนเป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบมันก็จะต่อชัสซียาวออกมานะครับความยาวก็จะยาวกว่ารถกระบะทั่วไปความกว้างก็คือจะสไลด์ด้านข้างออกมาได้มุมหนึ่งนะครับ บางคันก็ทำสไลด์ออกสองฝั่งเลยนะแต่ว่าฝั่งหนึ่งมันจะเป็นพวก เป็นอ่าง เป็นไมโครเวฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องน่าจะเปลี่ยนเป็นพวกตู้เย็นอะไรนี่แทนเป็นตู้เย็นเล็กมันจะมีตู้เย็นเล็กนะมันแช่ของกินได้นะเพราะข้างบนรถเนี่ยจะใช้แบตสำรองนะเป็นแบตลิเธียมนะครับเปิดแอร์นอนได้เลยไม่ต้องติดเครื่องนะ เย็นสบาย นะครับแล้วก็มันจะมีระบบแล้วแต่บางอันนะจะมีชาร์จโซลาร์เซลล์บางอันก็จะชาร์จแบบว่ารถวิ่งก็ชาร์จมาชาร์จแบตด้วยนะครับ ข้างในสวยสะอาดนะครับเบาะนิ่มเลยแล้วก็มีไอ้ฝั่งที่ยื่นออกมามันจะเป็นไอ้นี่ เป็นเก้าอี้สองตัวเป็นเหมือนเป็นโซฟาเนาะสองฝั่งแล้วก็เป็นโต๊ะตรงกลางเหมือนที่เรานั่งรถไฟอ่ะทุกคนจะเป็นลักษณะแบบนั้นอะนั่งรถไฟ จะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็เป็นที่นั่งนะครับเป็นที่นั่ง ผมถ่ายไปแต่ให้ดูรูปไปแล้วแป๊บ เหลือเก็บ insert ด้าน เก็บด้านในเนี่ยรูปเต็มๆเดี๋ยวจะลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนเย็นอ่ะคนมันเยอะแล้วมันก็ มันคนตอนเย็นคนมันเยอะมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันบังเนาะแล้วก็แสงมันมืดนะอันนี้ถือแฟลชไปถ่ายมันก็จะเจาะเดี๋ยวจะให้ชมตอนเช้าอีกรอบหนึ่งหรือว่าจะ insert ลงในคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในแวบๆก็ได้นะครับ แต่กล้อง pocket อะมันจะเป็นเลนส์วายมันเป็นเลนส์ถอยเก็บมุมกว้างมันเห็นชัดนะตอนแรกผมเอากล้องนี้ไปเก็บก่อน นะครับ หลักๆที่ลงก็จะลง moment ให้ทุกคนเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไงประมาณนั้นเนาะจะได้ get จะได้เข้าใจว่าโครงการที่เขาทำวันที่23เนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่ออะไรก่อน ดูห้องน้ำมันกว้างมาก อันนี้กล้องมันไม่เห็นเนาะ กล้องมันไม่เห็น ห้องน้ำก็แบบมีอ่างฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งหนึ่งอะครัวเนี่ยครับ ก็ถ่ายมา ไปแบบเร็วๆ <laughs> เพราะว่าผมยังไม่ลงเดี๋ยวคนจะชอบแคปไปลงก่อน เดี๋ยวรอน้องลงมาก่อนพี่โยก็จะไปถ่ายให้ชมนะครับตอนนี้ก็เหลือทีมงานไม่เยอะนะส่วนใหญ่ก็จอดหลังรถบ้านน่ะรถพี่โยจอดทั้งในก็ถ้าน้องไม่ออกก็ออกกันไม่ได้ติดหมด <laughs> โดนปิดหัวอยู่นะเมื่อเย็นใครดูไลฟ์จะรู้ว่าพี่โยไปเฝ้าอยู่ฝั่งนู้นรอน้องเข้าแต่ปรากฏว่า ทีมงานเขาส่งไม่ได้ส่งซิกบอกนะเขาเลยมาตามที่เจ้าที่โบกมาเข้าฝั่งนี้ นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับถ่ายไปแล้วนะครับถ่ายไปแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ชมแบบเต็มๆเลยมีทั้งคลิปทั้งวิดีโอเลยชัดๆเลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ว่างเพราะว่าตอนที่น้องนุ่นขึ้นอ่ะมีภาพตอนน้องนุ่นขึ้นด้วยฝากบ้านนุ่นเน่เขาถ่ายฝากทับหน้าเขาถ่ายพี่โอปอนะครับ พี่โอปอก็จะถืออยู่ประมาณเนี้ย ไม่รู้ได้ภาพเป็นไงผมยังไม่ดูแต่ว่ามันมีการคุยกันนะผมต้องไปตัดเสียงออกต้องมีสมาธิในการฟังนะครับ มาอยู่หน้าเวทีเสียงดังๆอ่ะ ผมไม่สามารถจะตัดคลิปตอนนั้นได้นะครับกลัวเดี๋ยวมันมี ข้อมูลเฉพาะหรือที่เขาคุยกันมาหลุดมันก็ไม่ดี นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตอนที่น้องนุ่นกลับขึ้นเวทีแล้ว ผมก็มาถ่ายรูปแป๊บนึงอ่ะตอนออกแขกเสร็จแป๊บนึงก็ คนที่เจ้าของรถที่คนที่ขับรถมาเขาก็ไปซื้อของกินกลับมาพอดีก็ขอเขาขึ้นไปอินเสิร์ตด้านบนพาน้องมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ เราขอลงไลฟ์ก่อนนะทุก